สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ พูดถึงคุณจันทร์เพ็ญเองเป็น Exclusive Paradise เนี่ยก็ต้องมีคนอยู่ในเครือข่ายจำนวนมากทีเดียว แต่การที่เรามีคนเข้ามาอยู่ในเครือข่ายของเราเนี่ยหลักสำคัญของการบริหารเครือข่ายเนี่ยมันคือการโค้ช
ค่ะ
คือที่เราเรียกกันภาษาการทำงานว่า coaching เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
วิธีการที่เราจะโค้ชคนที่เป็น downline ของเราให้เขาเป็นคนที่เป็นมืออาชีพเนี่ยเราโค้ชเขายังไงแต่ก่อนอื่นเนี่ยเราคงต้องดูแววด้วยนะว่าแต่ละคนเนี่ยใครจะโค้ชเรื่องอะไรและโค้ชได้มากน้อยแค่ไหนเลยผมเลยถามเรื่องหลักการ coaching ของคุณจันทร์เพ็ญก่อนดีกว่าว่ามีหลักในการ coaching downline ยังไง
ค่ะนะคะหลังจากที่เขาก้าวเข้ามาแล้วนะคะเราก็เห็นแววแล้วใช่ไหมคะว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ฝันใหญ่นะคะแล้วก็คิดว่า
เราดูยังไงฮะดูแววคนเนี่ย
ค่ะก็ต้องเป็นคนที่นะคะ มีความมุ่งมั่นแล้วก็ มีการเรียนรู้ค่ะนะคะต้องมีการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องค่ะนะคะแล้วก็ต้องมีบุคลิกภาพนะคะ
ครับ อืม
ที่ดีนะคะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ต้องเป็นคนฝันใหญ่เช่นเดียวกันนะคะ
พอเราสังเกตเสร็จเรียบร้อยทีนี้เราจะเริ่มมาโค้ชแล้ว
ค่ะ
หลักการโค้ชของคุณจันทร์เพ็ญจะทำอะไรบ้าง1 2 3 4 5ถ้าจะโค้ชใครสักคนหนึ่งจากคนที่เริ่มต้นนับหนึ่งไปสู่ความเป็นมืออาชีพ
ค่ะนะคะหลังจากที่นะคะเรามองเห็นตรงนี้แล้วนะคะเราก็ ใช้ตัวเองเป็นต้นแบบค่ะว่าวันนี้เนี่ยนะคะจากการที่เราประสบความสำเร็จนะคะจากจุดเริ่มต้นของเราเนี่ยไม่ได้มีความพร้อมอะไรเลยค่ะแต่วันนี้เนี่ยนะคะหลังจากที่เราก้าวเข้ามาแล้วค่ะนะคะเราเนี่ยนะคะเป็นคนที่ทำงานอย่างมีเป้าหมายทำงานอย่างต่อเนื่องและธุรกิจนี้เนี่ยสามารถที่จะตอบโจทย์ความฝันให้กับเขาได้ค่ะ
อืม ครับ ครับ
ค่ะและหลังจากโค้ชเสร็จนะคะวันนี้เนี่ยเราก็จะมีโค้ชรองรับอยู่อีกค่ะนะคะในกิจกรรมในห้องประชุมค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะคะเราก็จะมีกลุ่มนะคะกลุ่มใหญ่ขึ้นมาค่ะก็จะมี
อ่า ครับ
upline ต้นสายนะคะวันนี้เนี่ยซึ่งนะคะวันนี้เราถือว่าเปรียบเสมือนนะคะหลักยึดของทีมงานนะคะ
ครับ
ซึ่งท่านเนี่ยจะคอยรองรับอยู่นะคะถ้าเกิดว่าเราคิดว่าคนนี้เนี่ยเป็นเพชรนะคะเป็นเพชรเม็ดงามของเราเนี่ยวันนี้เราก็จะส่งต่อนะคะส่งต่อไปสู่
อืม
upline ต้นสายนะคะให้ท่านเนี่ยช่วยโค้ชต่อให้ค่ะ
ครับเรื่องที่โค้ชกันส่วนใหญ่แล้วเนี่ยหมายความว่าเรื่องที่เราถ่ายทอดกันเนี่ยมักจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรฮะแผนธุรกิจแนวคิดสินค้าหรือยังไงครับ
ค่ะก็ในเรื่องของการแข่งขันนะคะการแข่งขันเนี่ยเริ่มจากนะคะการแข่งขันระยะสั้นนะคะการแข่งขันแฟนตาติกรวมทั้งการแข่งขันแรลลี่รีวอร์ดค่ะชิงเงินล้านค่ะ
อ๋อการแข่งขันด้วย ครับ อืม ครับอันนี้คือสิ่งที่เราต้องถ่ายทอด
ค่ะ ค่ะ
ถือเป็นเรื่องที่เขาต้องรู้
ค่ะ
นะครับทีนี้มาถึงเรื่องของแรงบันดาลใจหลายๆคนบอกว่าธุรกิจนี้เนี่ยจะประสบความสำเร็จได้คนทำต้องมีแรงบันดาลใจ
ค่ะ
คุณจันทร์เพ็ญใช้อะไรเป็นแรงบันดาลใจผลักดันให้ตัวเองมีพลังมีไฟที่อยากจะทำงานอยู่ตลอดเวลา อะไรคือแรงบันดาลใจของคุณจันทร์เพ็ญ
แรงบันดาลใจนะคะดิฉันเนี่ยตั้งแต่เด็กๆนะคะก็คือเราเกิดในฐานะครอบครัวที่ไม่ได้ดีมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราขาดอะไรไปหลายหลายอย่างสมัยเด็กๆนะคะขาดการ
ครับ
เรียนนะคะอยากจะเรียนจบปริญญาตรีแต่ก็ไม่ได้เรียนจบนะคะด้วยที่ว่าพ่อแม่ไม่มีกำลังจะส่งเสียนะคะหรือนะคะตั้งแต่เด็กๆก็คือฝันอยากเรียนจบอยากทำงานดีๆอยากรวยค่ะอยากมีเงิน
ครับ อืม ครับ นี่เป็นความฝันตั้งแต่เด็กเลย
ค่ะค่ะ
เราเอาความฝันที่บอกว่าเราอยากที่จะเป็นคนประสบความสำเร็จอยากมีรายได้ที่ดีเนี่ยมาเป็น ตัวผลักให้เราเดินไปข้างหน้าอยู่ตลอดเวลา
ค่ะนั่นก็คือเป้าหมายที่หนึ่งแต่ว่าอีกแรงบันดาลใจหนึ่งค่ะวันนี้เนี่ยเราก็มีคนที่เรารักที่สุดค่ะ
แต่ ครับ
และเราก็ต้องดูแลและก็รับผิดชอบเขาค่ะนั่นก็คือลูกชายหนึ่งคนค่ะ
อืม นั่นก็เป็นหัวแก้วหัวแหวน
ค่ะ
<laughs> ที่เราเอามาเป็นกำลังใจนึกถึงปั๊บหายเหนื่อยทันทีนะครับ
ค่ะ
นี่การทำงานของเราเนี่ยเราเป็นสุภาพสตรีนะมีทีมงานเยอะแยะมากมายเรื่องสายสัมพันธ์เนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งเหมือนกันเรามีวิธีการสร้างสายสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นกับทีมงานเนี่ยยังไงยิ่งเครือข่ายเยอะยิ่งอยากรู้ใหญ่เลยว่า
ค่ะ
ทำยังไงจะรู้สึกว่าเราไม่ได้ห่างเหินไปกับเขาอย่างเงี้ยครับ
ค่ะในเรื่องของสายสัมพันธ์เนี่ยนะคะวันนี้เนี่ยในทีมงานของดิฉันเนี่ยถือว่าเราเป็นวัฒนธรรมองค์กรเลยค่ะ
ครับ
นะคะตั้งแต่ดิฉันก้าวเข้ามาสู่ธุรกิจกิฟฟารีนเนี่ยหลังจากที่เราได้เข้าใจแนวคิดได้มั่นใจในบริษัทแม่แล้วค่ะ
ครับ
วันนี้เนี่ยเราได้เห็นทีมงานค่ะตอนนั้นเนี่ยนะคะ upline ต้นสายก็คือผู้บริหารระดับ Diamond Grand Paradise เรือเอกสุรินทร์และคุณชวีวันลอยสูง
ครับ
ท่านเริ่มก่อสร้างทีมค่ะ
อืม
และจากการที่เราก้าวเข้ามาค่ะนะคะเราก็เป็นคนเพิ่งเข้ามาใหม่ๆนะคะเราก็คอยมองดูค่ะ
ครับ
ว่าวันนี้เนี่ยในทีมงานเนี่ยนะคะคุณสุรินทร์เนี่ยท่านปลูกฝังทีมงานอย่างไรนะคะ
อืม
ในการที่จะสร้างสายสัมพันธ์เริ่มจากตัวเราเองมีสายสัมพันธ์กับ upline ที่ดีค่ะนะคะ
ครับ
เรารักเราเชื่อมั่นศรัทธานะคะในตัว upline หลังจากนั้นเนี่ยในเมื่อเรามี downline ก้าวเข้ามาค่ะนะคะเราก็ส่งต่อความรักนะคะให้กับ downline นะคะเปรียบเสมือนวันนี้นะคะ upline ต้นสายเปรียบเสมือนแม่เหล็กค่ะแม่เหล็กแท่งใหญ่
ครับ
เราก้าวเข้ามาทำตัวให้เป็นแม่เหล็กค่ะ
ครับ
แท่งเล็กๆนะคะแล้วก็ส่งต่อสายสัมพันธ์กันไปนะคะในส่วนของสายสัมพันธ์เนี่ยนะคะอันดับแรกเลยเราจะเจอกันทุกวันประชุมประจำสัปดาห์ค่ะ
อืม
นั่นก็คือห้องเปิดโอกาสทางธุรกิจ
ครับ
เราจะได้เจอทั้งผู้นำทุกๆสายงานที่อยู่ในสายงานเดียวกันที่จะต้องพาผู้มุ่งหวังใหม่เข้ามาค่ะ
ครับ อืม
หลังจากนั้นหลังจากที่เขาก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งผู้บริหารระดับ Gold Star แล้วเนี่ย
ครับ
ตรงนี้เป็นวัฒนธรรมองค์กรค่ะที่เราจะต้องมาเรียนรู้มาพัฒนาผู้นำค่ะในวันพฤหัสทุกๆวันพฤหัสเราจะมาเจอกันและเราจะมาอยู่ในบรรยากาศแห่งความสำเร็จค่ะ
ดูเหมือนกับว่ามีตารางจัดไว้เรียบร้อยเลย
ค่ะ
ว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างวันไหนอย่างไรใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของ บางคนผมอยากให้คุณจันทร์เพ็ญช่วยวิเคราะห์หน่อย บางคนเนี่ยเขาก็เป็นคนที่มีฝันขนาดใหญ่มากเลยมีความอยากจะได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการแต่ปรากฏว่าไปไม่ถึงฝันคุณจันทร์เพ็ญคิดว่าคนที่มีฝันแต่ไปไม่ถึงฝันเนี่ย น่าจะมาจากสาเหตุอะไรฮะ
คนที่มีฝันใหญ่
แต่ไปไม่ถึงฝัน
ไปไม่ถึงฝันใช่ไหมคะ
น่าจะมาจากสาเหตุอะไร
ดิฉันคิดว่ามีองค์ประกอบหลายๆอย่างนะคะบางครั้งเนี่ย ความสำเร็จเนี่ยนะคะมันต้องใช้ระยะเวลาค่ะ
ครับ
บางครั้งเนี่ยเขาใจร้อนเกินไปหรือเปล่านะคะที่
อืม
อาจจะเดินไปไม่ถึงฝั่งฝันนะคะหรือวันนี้เนี่ยค่ะฝันใหญ่แต่ถ้าคุณไม่เรียนรู้นะคะคิดว่าเราเนี่ยรู้แล้วนะคะ
ครับ ครับ
ก็อาจจะทำให้เราเนี่ยนะคะไปไม่ถึงฝั่งฝันได้เช่นเดียวกันนะคะ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีเทคนิคในการจัดระยะความฝันของเราใช่ไหมฮะ
ค่ะ
คุณจันทร์เพ็ญส่วนตัวมีคำแนะนำไหมว่าเราควรจะมีการจัดระยะความฝันของตัวเองยังไงให้เราสามารถไปต่อได้โดยไม่เครียดแล้วก็ประสบความสำเร็จ
ค่ะ การจัดระยะความฝันนะคะตัวดิฉันเองเนี่ยจัดระยะความฝันทุกๆ6เดือนนะคะ
อ๋อ
ค่ะตั้งแต่ก้าวเข้ามาในธุรกิจเครือข่ายกิฟฟารีนนะคะ
ครับ
6เดือนแรกค่ะดิฉันมีประสบการณ์จากการที่ขึ้นตำแหน่งมาแล้วเนี่ยไม่เรียนรู้ค่ะรู้สึกว่ามันตันมากเลยค่ะ
ครับ
นะคะแต่หลังจากนั้นเนี่ยหลังจากที่เราตัดสินใจที่จะสำเร็จแล้วเนี่ยเริ่มแบ่งเวลาเข้ามาเรียนรู้ค่ะนะคะ
ครับ
1ปีผ่านไปค่ะก็เริ่มประสบความสำเร็จนะคะ
อืม
ก็ติดการแข่งขันระยะสั้นแล้วก็ได้รางวัลมา
ครับ
100,000 บาทค่ะ
ครับนั่นก็คือเรารู้แล้วว่า6เดือนเราจะทำแบบนี้แล้วก็จัดต่อพอทันทีที่เราสำเร็จ
ค่ะ ค่ะ
ข้อ1แล้วความสำเร็จข้อที่2เราไปต่อไหม
ไปต่อค่ะนะคะวันนี้เนี่ย
พอ6เดือนแล้วไงต่อฮะ
ค่ะหลังจาก6เดือนไป1ปีเราเริ่มประสบความสำเร็จได้ท่องเที่ยวต่างประเทศนะคะเริ่มชนะรางวัลอันดับ1 100,000 บาทเราจะต้องมีความฝันอย่างต่อเนื่องค่ะนะคะมีความฝันอย่างต่อเนื่องเราต้องสร้างแรงบันดาลใจอย่างต่อเนื่องนะคะ
อืม ครับ
ค่ะหลังจากนั้นเราคิดว่าภายใน2ปีเราจะไปอยู่ตำแหน่งไหนและเราจะมีรายได้เท่าไหร่นะคะ
อ่า นั่นก็คิดเป็นนี่คือเทคนิคการจัดระยะความฝันว่า
ค่ะ
มันเหมือนกับว่าเราทำทีละขั้น
ค่ะ
นะเก็บเกี่ยวชัยชนะในขั้นที่1เสร็จแล้วเดินต่อเก็บเกี่ยวชัยชนะในขั้นที่2แล้วก็เดินต่อ
ค่ะ
คนเราต้องทำทีละขั้นทีละขั้นแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะนะคะเพราะว่าหลังจากที่วันนี้เนี่ยความฝันเนี่ยนะคะต้องจัดระยะเวลาเนี่ยที่สามารถที่จะเป็นไปได้จริงนะคะเพราะแต่ละช่วงจังหวะเนี่ยมันก็ต้องมี
อืม
ต้องใช้เวลานะคะค่ะเพราะหลังจากนั้นเนี่ยนะคะ1ปีผ่านไปย่างเข้าปีที่2นะคะก็เริ่มตั้งความฝันว่าตัวเองจะต้องก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งพาราไดซ์และจะต้องมีรายได้ไม่ต่ำกว่า
อ่า ครับ อืม
50,000 บาทต่อเดือน
ครับ
ค่ะ
นี่ก็เป็นเป้าที่2ละ
ค่ะ
นะพอเป้าที่2ผ่านนะระยะที่2ผ่านแล้วเราก็ไปต่อระยะที่
ใช่ค่ะ
ส่วนตัวแล้ว Paradise นี่คือระยะ2นะ
ค่ะ
ครับ
ระยะที่2เนี่ยก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งพาราไดซ์นะคะก็เริ่มที่จะได้รับรางวัล1ล้านบาทค่ะนะคะเราได้ความสำเร็จมาแล้วเนี่ยนะคะวันนี้เราก็ภาคภูมิใจแต่ต้องสร้างแรงบันดาลใจต่อแล้วก็ต้องตั้งเป้าหมายใหม่ค่ะ
ครับ อืม ครับ ครับ
นะคะที่จะก้าวไปสู่ตำแหน่ง Exclusive และตั้งเป้าจะมีรายได้ 100,000 บาทต่อเดือนค่ะ
ครับดูเหมือนว่าเราเองไม่ได้สิ้นสุดการจัดระยะความฝันของเราเลยนะฮะเพียงแต่เราออกแบบว่าทีละขั้นทีละตอนของเราเนี่ยความเป็นไปได้อยู่ที่ตรงไหนและพยายามแสวงหาวิธีการ และวิธีการนั่นแหละครับมันจะมาซึ่งความเป็นไปได้นั่นเองเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาพูดคุยกันต่อถึงเรื่องราวที่น่าสนใจของนักธุรกิจหญิงนักสู้ชีวิตท่านนี้กันครับ
ความสวยงามใน Giffarine นะคะวันนี้เนี่ยจุดแรกเลยค่ะที่ดิฉันมองนะคะว่าบริษัท
ครับ
Giffarine เนี่ยนะคะเป็นธุรกิจที่มีความมั่นคงค่ะนะคะเพราะวันนี้เนี่ยนะคะเราสมัครแค่ครั้งเดียวนะคะไม่ต้องมีการต่ออายุบัตรนั่นหมายถึงว่าคุ้มครองลิขสิทธิ์เครือข่าย
ครับ ครับ
และวันนี้เนี่ยค่ะธุรกิจ Giffarine เป็นธุรกิจในอนาคตนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ค่ะถ้าบริษัทนะคะคุ้มครองลิขสิทธิ์เครือข่ายนั่นหมายความว่าธุรกิจนี้เนี่ยจะเป็นมรดกตกทอดให้กับทายาทของเราได้ค่ะ
อืม ครับ